สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาทดสอบเจ้าโดรนเซกโมนะครับรุ่น 10 ลิตรนะครับ วันนี้ตั้งใจมาปั่นแบตเตอรี่นะครับ ปั่นแบตเตอรี่ให้หมดเพื่อที่จะเอามาชาร์จกับไอตัวpower box ที่เป็นเหมือนกับpower bank โทรศัพท์ นี่นะครับ วางกับพื้นนี่เลยนะครับ นี่ตัวนี้เราจะใช้แทนกับเครื่องปั่นไฟนะครับในนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับกำลังที่ 3,500 วัตต์นะครับในชุดโดรนเนี่ยมันมีอยู่ 4 ก้อนนะครับ แต่เราไม่อยากจะซื้อเครื่องปั่นไฟนะครับเราซื้อเครื่องเจ้า power box นี่ครับ หนึ่งเครื่องเนี่ยเราก็จะได้แบตเตอรี่มาเพิ่ม
6 ก้อน
การชาร์จไฟเนี่ยไฟนิ่งด้วยคือเฮิร์ตมันนิ่งแล้วทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยชาร์จแล้วมันไม่พังไวนะครับ แต่ถ้าเทียบกับเครื่องปั่นไฟอาจจะเครื่องปั่นไฟอาจจะมีรอบของมอเตอร์นะครับ
หมายถึงรอบของมอเตอร์กำลังวัตต์ของตัวเครื่องปั่นไฟเองนะครับมีกำลังที่ไม่มากพอในการเอาไปชาร์จกับแบตเตอรี่โดรนนะครับ ถ้าแบตเตอรี่โดรนกำลังวัตต์เยอะกว่า ตัวเครื่องปั่นไฟนะครับ จะทำให้เครื่องปั่นไฟเนี่ยชาร์จเข้าไป ไม่พอกับตัวแบตเตอรี่หรือ ความถี่ที่ผลิตออกมาได้เนี่ยเฮิร์ตเนี่ยไม่ถึงที่ 50 เฮิร์ตเฮิร์ตไม่นิ่งอาจจะทำให้เซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมของแบตเตอรี่โดรนเนี่ยเสียได้เครื่องชาร์จก็อาจจะพังได้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ลองบินกันเลยนะครับ กับเจ้าโดรนเซกโมนะครับรุ่น 10 ลิตรนะครับ ก่อนจะบินนะครับเราต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับใบพัดเอยอะไรเอยแบตเตอรี่เสียบแน่นไหมนะครับ ด้านล็อกเราล็อกแขนแน่นไหม แบตเตอรี่เรารัดแน่นแน่นไหมนะครับ เฮ้ยทีนี้เรามาสตาร์ทเริ่มบินนะครับ สามารถบิน auto ได้หมดครับ เห็นไหม มันไกลไป คน เมื่อกี้นะครับเราโดรนเราเนี่ยไปบินปั่นแบตเตอรี่จนหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามา ดูว่าเจ้า power box เนี่ย จะชาร์จ แบตเตอรี่ โดรน ขนาด 16,000 มิลลิแอมป์นะครับ ได้ไหมครับรุ่นนี้ 44 โวลต์นะครับ12 เซลล์ นะครับ เจ้า power box นี้ชาร์จได้ทีละ2ก้อนนะครับบอกไว้เลยว่าชาร์จได้ทีละ2ก้อน คุ้มครับถ้าเอาตัวนี้ไปเรามาดูกันเลยครับว่าชาร์จได้ไหม
สำหรับเจ้า Power Box นะครับหรือว่าแบตเตอรี่สำรองนะครับ สามารถชาร์จได้ แบตเตอรี่โดรนขนาด 16 แอมป์นะครับ ทั้งหมด 6 ก้อนนะครับ ชาร์จครั้งละ 2 ก้อนนะครับถ้าเทียบเป็น 6 ก้อนก็จะเป็นทั้งหมด 3 ครั้งนะครับที่ชาร์จได้
อันนี้นะครับ มาดูนะครับ
ถ้าเรามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ 4 ก้อนนะครับ
ซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆเลยครับ
ถ้าเราซื้อตัว Power Box ตัวนี้ไปใช้นะครับเราจะมีแบตเตอรี่นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก
ดูนะครับ ซูมเข้าไปครับ
6 ก้อนนะครับถ้าเทียบกับเครื่องปั่นไฟนะครับเราต้องไปเติมน้ำมันแต่อันนี้ก็คือเราก็ไปเสียบไฟชาร์จที่บ้านได้เลยนะครับ
อันนี้แบตเตอรี่มันใกล้หมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่เจ้า power box นี่เลย ซูมกล้องเข้ามาใกล้นะครับ อันนี้ครับแบตเตอรี่ที่เราชาร์จมาจากบ้านมานะครับตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่
86%
86% นะครับไปถามว่า เจ้า power box เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง ที่เราแบบมาใช้กับโดรนนะครับโดยเฉพาะแต่ สามารถเอาไปใช้ในแบบ ชุดโซลาร์เซลล์ได้นะครับโซลาร์เซลล์ตามกลางทุ่งนา หรือจะเอาไปใช้กับสว่านไฟฟ้าไว้เจาะไว้เจียนะครับ ก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแปลงมาเป็น220โวลต์เรียบเหมือนไฟบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถเอาไปหุงข้าวได้นะครับแต่ต้องเป็นหม้อหุงข้าวที่ กำลังอยู่ที่550หรือ750วัตต์เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวใหญ่กว่านี้มันจะรับไม่ได้นะครับ
การชาร์จเจ้า Power Box ให้เต็มนะครับใช้เวลาอยู่ที่ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ นำไปชาร์จแบตเตอรี่โดรนเต็มกี่นาทีนะครับ 45 นาทีแบตเตอรี่โดรนเต็มนะครับ
โอเคครับ เรามาดูเจ้า power box นะครับ ถามว่าหนักไหมนะครับช่างแบงค์หนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ ประมาณ 45 กิโลเกือบ 50 ได้ครับ
ลองยกคนเดียวดูครับว่ายกไหวไหมเวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยเรายกคนเดียวได้ไหมลองยกดูครับ
สบายสบายครับ
ยกได้สบายๆนะครับ กี่กิโลนะ
45 กิโลได้ครับ
45 กิโลนะครับ ยกคนเดียวได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมช่างกู้กับ
ช่างแบงค์ครับ
วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บายครับผมไว้เจอกันครับผม